ในสภาพสังคมปัจจุบันที่สับสนวุ่นวาย มักมีข่าวสารเรื่องราวต่างๆเข้ามากระตุ้นการรับรู้ของเราอยู่ตลอดเวลา ด้วยผ่านผู้คนรอบตัวหรือไม่ก็ทางสื่อโซเชียลต่างๆ ทำให้ใจของเราเกิดอารมณ์ความรู้สึก ร่วมไปกับเรื่องราวเหล่านั้น พอนานวันเข้าก็เริ่มสะสมมากขึ้นทุกที จนกลายเป็นอารมณ์ที่เน่าเสียเหมือนขยะที่อยู่ภายในใจ ทำให้ใจเศร้าหมองไม่ผ่องใส เกิดความทุกข์ตามมาไม่จบสิ้น คนที่ไม่ปล่อยอารมณ์ที่ไม่ดีทิ้งไป ก็เหมือนคนที่แบกถังขยะไว้กับตัวเองไปในทุกๆที่ แม้รู้ว่าเหม็นแต่ก็ไม่ยอมวาง พอนานวันเข้าก็ยิ่งเน่าเสีย ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งตนเองและผู้อื่น จะทำสิ่งใดก็ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะหงุดหงิดรำคาญกับกลิ่นเหม็นนั้น ถ้าเราสั่งสมอารมณ์บูดเน่าไว้มากเข้ามากเข้า จิตใจของเราก็จะหย่อนสมรรถภาพลงอย่างเห็นได้ชัด การรับรู้จะเสื่อมถอยลงเพราะไม่มีสติพอที่จะรับรู้สิ่งรอบตัวการกระทบกระทั่งกับผู้อื่นก็เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะอารมณ์เสียมันค้างอยู่ภายใน ใจจึงไม่เปิดรับผู้อื่น คนประเภทนี้มีความสุขได้ยาก ต้องทนทุกข์ไปตลอดชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง จากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆโดยเฉพาะอารมณ์ไม่ดีที่เหมือนขยะภายในใจทั้งหลาย โดยเริ่มมีสติอยู่กับปัจจุบัน และตั้งใจฝึกสมาธิ เพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ถ้าทำได้เช่นนี้ จิตใจจะเริ่มสงบและเบาสบาย ความสงบแห่งจิตใจ จะค่อยๆบังเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอน